ครูอัดเร็วกว่าครู
อ่านักเรียนสวัสดีค่ะ
ดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
คือแบบมันนะไม่เป็นสามนาทีเลยอะ
อ่า อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปแล้ว ส่วนอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่สาม
ไอ้
เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่สาม
ถามพี่ จังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รอแป๊บหนึ่งเพื่อนๆกำลังเข้ามา เราก่อนระหว่างที่เรารอเพื่อน เรามาทบทวนกันว่าวิธีการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศ
โอ้ย
เราจะป้องกันโดยโดยวิธีใด เราจะป้องกันได้โดยวิธีใดคะ หลีกเลี่ยงใช่ไหมหลีกเลี่ยงตัวเอง ที่เราอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เราก็เอาตัวเองออกมาใช่ไหมคะ อย่างเช่นไม่
ไอ้พอหาย
กับเพศตรงข้ามใช่ไหมสองต่อสองใช่ไหมคะ
ไอ้ที่ผมนี้
แล้วก็อะไรอีก
เรียนไปเลยเรียนไปเลย
นักเรียนได้ยินเสียงครูชัดเจนไหมลูก
ผมยังไม่พอเลย
ครับ
ได้ยินชัดเจนนะอ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนถ้าบ้านถ้าที่นักเรียนเรียนอยู่เสียงดังนักเรียนปิดไมค์ให้คุณครูได้นะคะ
ชัดครับ
แต่ถ้าคุณครูถามนักเรียนก็สามารถโต้ตอบกับคุณครูได้ โอเคไหมเอ่ย อ่ะ โอเค วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่สาม หน่วยที่สามว่าด้วยเรื่อง
แต่เป็นวันนี้
การเพิ่มพูนทักษะการเคลื่อนไหว นักเรียนทราบความหมายของการเคลื่อนไหวไหมคะ
ใช่ไหน
ทราบไหม การเคลื่อนไหวหมายถึงการขยับร่างกายไปมาใช่ไหมคะ
เดินเกมมันดิเติม
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเรียนกันว่าการเคลื่อนไหว
แล้วก็ดู
ไม่ปากกาเอ็งร่วงเต็มเลยอะว่ามัน
หมายถึงอะไร อ่ะ ให้นักเรียนปิดไมค์ของตัวเอง ใครที่เสียงดัง
เนี่ยปากกาเอ็งร่วงเต็มเลยอะ
เขาเห็นแล้วนะ
ไมค์ของใครเสียงดังลูกไมค์ของตัวเองเลย อ่ะ ก่อนอื่นให้นักเรียนออกกำลังกายค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วิ่งหนึ่งร้อยกระโดดตบหนึ่งร้อยปฏิบัติค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้คุณครูจะเช็คชื่อจากการเปิดกล้องของนักเรียนนะคะ ออกกำลังกายเลย อ่ะวิ่งหนึ่งร้อยกระโดดตบหนึ่งร้อยปฏิบัติค่ะ เปิดกล้องด้วยนะคะคันนักเรียนคนไหนที่ไม่เปิดกล้องคุณครูขออนุญาตเช็คชื่อขาดนะคะ
ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไปไหนกันหมดเหรอ พี่ไปไหนกันหมดแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่แป้งเข้ามาใหม่ออกกำลังกายเลยนะคะ นิวเข้ามาใหม่ออกกำลังกายเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องทักษะการเคลื่อนไหวของเรา พี่หมิวหมิวพี่หมิวหมิวเข้ามาใหม่ โฟกัสเข้ามาแล้วออกกำลังกายเลยนะคะ วิ่งหนึ่งร้อยกระโดดตบหนึ่งร้อยเลย ก่อนที่เราจะไปเรียน
นะ
เรื่องทักษะการเคลื่อนไหวกัน
กระโดดตบหนึ่งร้อยเลยเหรอครู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แป๊บเดียวโถแม่พี่บอสเสร็จแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
แปด
นะคะ
เก้า สิบ เอ็ด
อ่ะ
สอง
ใครที่ครบแล้วนั่งรอเพื่อนๆก่อนได้นะคะ
หก เจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อ่ะ
ยี่สิบสาม
ระหว่างที่รอเพื่อนๆออกกำลังกายคุณครูก็ขออนุญาตบอกตัวชี้วัดของหน่วยที่สามก็คือ
ยี่สิบสี่
นักเรียนจะสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายของตัวเองได้นะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวหมายถึงการเคลื่อนไหวอยู่กับที่และการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าใช่ไหมเอ่ย โดยใช้อุปกรณ์เป็นตัวกำหนดทิศทางได้ใช่ไหม
หนึ่ง
อ่า
พอเริ่มเรียน
ครบหรือยังคะ
เหนื่อย
ครบหรือยังเอ่ย
หัด เหนื่อย
ต้องออกกำลังกาย
เออ
เหนื่อยเหนื่อยเพราะออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่นักเรียนที่ออกกำลังกายแล้วเหนื่อยแสดงว่านักเรียนไม่ค่อยออกกำลังกายกันนะคะ กินนอนกินนอนกินนอนใช่ไหมเอ่ย
ผมไม่ได้ หนูนั่งพัด
ไม่รู้
อ่าโอเค
น่าจะเป็น
นักเรียนออกกำลังกายกันครบหมดแล้วใช่ไหมคะ
แต่
นักเรียนที่เข้ามาเปิดกล้องให้คุณครูด้วยนะลูก เปิดกล้องด้วยนะคะ oppo ของใครเนี่ย เปิดกล้องให้คุณครูด้วยนะคะ
ออโต้น่าจะเป็น
งดระหว่างที่เราเรียนกันงดแชทงดเสียงดังระหว่างที่คุณครูสอนโอเคไหมเอ่ย อ่า
โอเคครับ
วันนี้เราจะมาเรียนกันด้วยเรื่อง เรื่องอะไรคุณครูบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ พี่หมิวเสร็จยังคะ
แล้วค่ะ
อ่าโอเค เราจะเรียนเรื่องทักษะการเคลื่อนไหว อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาต
อืม
ขออนุญาต share screen นิดนึงนะคะ อ่า นี่เลย
เป็นแป้ง
วันนี้เราจะเรียนการทักษะการเคลื่อนไหว เขาบอกว่านักเรียนดูแผน
อ้าวทำไมมันขึ้นระดับชั้นมหนึ่งอะคร
แผนผังตามคุณครู นักเรียนเห็นไหูมคะ แผนผังตามคุณครูเห็นไหมเอ่ย
อือหือ
หนึ่ง ทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย สอง การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สาม ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกิจกรรมนันทนาการ ก็คือเกมใช่ไหมลูก อ่ะสี่กีฬาพัฒนาคุณภาพชีวิต แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย
เนี่ยเล่น
อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่ะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตรอแป๊บนึงนะลูก นี่ อ่ะ มีจระเข้ด้วย โฆษณาเหรอ
เออ
โฆษณาเหรอลูก
มาเร็วกดนี้เลย
อ่ะ
อูฐ
ระหว่างที่รอ ระหว่างที่รอให้นักเรียนนั่งที่ให้เรียบร้อย อันนี้จะมีออกข้อสอบกลางภาค อันนี้จะมีออกสอบกลางภาค วันนี้นักเรียนต้องตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะ
ตั้งภาพเลยเหรอ
อ่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ให้นักเรียนอ่านพร้อมกัน
เรียนโลก
หลักการเคลื่อนไหวร่างกายใช่ไหมคะ
แค่บอกให้
แน่นอนค่ะ
อ่ะ ทีนี้หลักการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นอย่างไรล่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟัง แค่นักเรียนขยับก็เท่ากับนักเรียนออกกำลังกายใช่ไหมคะ ใช่ไหม อ่ะ เรามาดู การเคลื่อนไหวเบื้องต้นหมายถึง การนำทักษะการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของมนุษย์มาประกอบกับจังหวะ หรือเสียงดนตรี เป็นการวางรากฐานการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง เป็นการเสริมสร้างใช่ไหม เสริมสร้างความแข็งแรง ความคล่องตัว และความสัมพันธ์ระหว่างระบบประสาทกับระบบกล้ามเนื้อของการเคลื่อนไหวให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อ่ะทีนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวที่คุณครูบอกไป ไหนนักเรียน การเคลื่อนไหวหมายถึงการขยับร่างกายใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย
ครับ
อ่า ทีนี้การเคลื่อนไหวร่างกาย เวลานักเรียนนักเรียนเคยเล่นกระโดดยางกับเพื่อนไหมคะ รู้จักการกระโดดยาง
โอ้ยค่ะ
อ่า
เคยครับ
ไหนนักเรียนลองยกตัวอย่าง การเคลื่อนไหวก็คือการเล่นปลาเป็นปลาตายกับคุณครูใช่ไหม ใช่ไหมใช่การเคลื่อนไหวไหม
การว่ายน้
อ่าการว่าย
ใช่
น้ำก็คือการเคลื่อนไหว เมื่อสักครู่ก่อนเข้าเรียนของคุณครู คุณครูก็ให้นักเรียนทำการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการให้นักเรียนทำอะไร
ำกระโดดตบวิ่ง
วิ่งว่า
เออวิ่ง
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
วิ่งกับ
กระโดดตบ
กระโดด
กระโดด
หนึ่ง
ตบหนึ่ง
ตบใช่ไหมคะ
ร้อย
ร้อย
เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายมีความสำคัญต่อความมั่นคงและความปลอดภัยในการเคลื่อนไหว การควบคุมร่างกายมีอยู่สามรูปแบบได้แก่ ควบคุมร่างกาย ขณะอยู่กับที่อ่ะนักเรียนลอง นักเรียนลองยืน ยืนอยู่กับที่ อ่ะอันไม่ต้องยืนก็ได้นั่งอยู่กับที่ ห้ามขยับร่างกายเลย ห้ามขยับร่างกายเลยเด็ดขาด อันนี้เรียกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับอะไรลูก อยู่กับที่
อยู่กับที
ห้ามขยับเลยนะ ห่้ามขยับ อ่ะ ให้นักเรียนกางแขนกางขาออกยืนขาเดียวค่ะ การกางแขนกางขาออกยืนขาเดียว อันนี้การเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่ใช่ไหม
หก
อยู่กับที่ไหมเอ่ย
ได้
อ่ะ
ใช่
ทีนี้
ค่ะ
และ การเคลื่อนที่อ่ะนักเรียนลองเดินไปข้างหน้า เอาขาลงแล้วเดินไปข้างหน้า ทรงตัวให้อยู่ อันนี้เรียกว่าการเคลื่อนที่ใช่ไหม อันนี้คือการเคลื่อนที่ และ ถ้านักเรียนมีสมุดมีหนังสือนักเรียนถือสมุดมาแล้วนักเรียนเดิน เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบประกอบอุปกรณ์ ใช่ไหมเอ่ย อ่า การเคลื่อนอ่านั้นสรุปการเคลื่อนไหวร่างกายมีทั้งหมดกี่แบบลูก
หลายแบบค่ะ
มีสามแบบใช่ไหมคะ การเคลื่อนไหวร่างกายมีสามแบบหนึ่ง การเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่ สอง การเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และสาม การเคลื่อนไหวแบบประกอบอุปกรณ์
การเคลื่อนไหวแบบนี้
อ่า แล้วการเคลื่อนไหวแบบอุปกรณ์ล่ะ นักเรียนลองยกตัวอย่างให้คุณครูดูซิว่าการเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์ประกอบเนี่ย ได้แก่การเคลื่อนไหวอย่างไร การเล่นอะไร
ถือสมุด
อ่าการถือสมุด
วิ่งบนลู่
เล่นบอลเล่ใช่ไหมเล่นฟุตบอลใช่ไหม
วิ่งบนลู่วิ่งครับ
และอะไรอีก
ค่ะ
แล้วการเคลื่อนไหวแบบอันนี้ล่ะ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็คือเหมือนกันที่เราที่
การเดินการวิ่ง
การเดิน แต่การเคลื่อนไหวอยู่กับที่คือการทรงตัวใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า อ่านั้น แล้วนักเรียนมีความทรงตัวได้ดีไหมคะ นักเรียนเคยลองไหมว่า
ใช่
ขณะที่นักเรียนยืนกางขากางแขนออกเนี่ย
อืม อืมใช่
นักเรียนยืนได้นานมากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมเอ่ย
ได้
อ่ะ ทีนี้เรามาดู การควบคุมการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่
ไม่อยู่กับใคร
อันนี้คุณครูบอกไปนะ ต่อไปให้นักเรียนควบคุมการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ ให้นักเรียนยืนขึ้น ยืนขึ้น
ยืนอีกแล้วหนูเพิ่งนั่งเมื่อกี้
ให้นักเรียนยืนขึ้น อ่า ยืนกันจนนั่งกันจนเป็นแผลกดทับแล้วลูกยืนขึ้นนิดนึง อ่ะ ยืนขึ้นกางแขนออกสองข้าง ยืนขึ้นกางแขนออกสองข้าง ยกขาข้างซ้ายขึ้น แล้วจับเวลาตัวเองนับหนึ่งถึงสามสิบยืนให้นิ่ง
มันมีของไปคนที่เปิดคนที่
ยืนให้นิ่งค่ะ
เหลือง
เออ
สอง
กางแขนออก
สาม
ยกขาซ้ายขึ้น
เป็นไร
ยืดขาให้นิ่งเลย ทรง อันนี้เรียกว่าการควบคุม
ไม่อยู่เลย
การควบคุมการ อะไรลูก ออกกำลังกายแบบอยู่กับที่
มาอยู่
อ่า มีใครทำได้ เดี๋ยวขอให้คะแนนนะ ขอให้คะแนนคนที่ทำได้นะคะ ส่วนคนที่ไม่ทำ ดวงไม่ทำ คุณครูขออนุญาตไม่ให้คะแนนนะคะ อันนี้คุณครูกำลัง อันนี้คุณครูกำลังให้คะแนนนะคะ
ครูทำอะไรเหรอ
ต้องถึง
ครู
อ่า
สามสิบแล้ว
คะถึงครบสามสิบแล้ว
นักเรียนที่เข้ามา เข้ามาเอาใหม่ ให้นักเรียนยืนกางแขนกางขาออก แล้วยกเท้าซ้ายขึ้นให้เหลือแต่เท้าขวา
ครูคะนับถึงสามสิบแล้วค่ะ
แล้วจับเวลานับหนึ่งถึงสามสิบ เอาใหม่ลูกทำพร้อมกันทำพร้อมกัน
ห้าหก
หนึ่งสองสาม
เก้าเจ็ด สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ขออนุญาตให้คะแนนนะคะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
คนที่ไม่ทำอันนี้เรียกว่าตอบตอบพร้อมกันลูกตอบพร้อมกันคือการออกกำลังกายแบบ
แปดยี่สิบเก้าสาม
อยู่กับที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าขออนุญาตขออนุญาตหักคะแนนพอสนะคะเพราะพอสไม่ทำนะคะ
แล้ว
คนที่ทำได้คุณครูจะให้คะแนน
หน้าเป็น จบแล้ว
อ่าโอเค เดี๋ยวคุณครูจะอ่ะตอนนี้ได้
แล้วครับ
ได้ไปแล้วคนละห้าคะแนนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเค เมื่อสักครู่ที่คุณครูให้ทำเขาเรียกว่าการควบคุมการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายอยู่กับอะไรลูก นะคะ
กับที่
อ่าอยู่กับที่นักเรียนไม่ต้องเคลื่อนไหวใดๆให้นักเรียนทรงตัวให้ได้ใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ใช่ไหมคะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเพียงบางส่วนอย่างเช่น การก้มการยืนการหมุนการแกว่งใช่ไหมเมื่อกี้คุณครูยกที่คุณครูยกตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างโดยการให้นักเรียนยืนอยู่กับที่ใช่ไหมคะ Google หยุดทานข้าวก่อนลูกเรียนก่อนทานเสร็จครึ่งชั่วโมงค่อยทานนะคะอ่ะ คราวนี้ ที่คุณครู
ให้ยืนอีกไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนลูกเมื่อกี้เราสอบไปแล้วใช่ไหมคะอันนี้คุณครูสอบนะสอบไปแล้วหนึ่งท่านะคะ อันนี้คุณครูสอบนะสอบไปแล้วหนึ่งท่าใครทำสวยเดี๋ยวคุณครูจะไปรีกล้องดูใครทำสวยเอาคะแนนไปนะคะใครทำไม่ค่อยสวยก็คะแนนลดหลั่นลงมานิดนึงที่คนที่ไม่สวยหมายถึงคนที่ทรงตัวตัวเองไม่ค่อยได้นะอ่ะการ
ค่ะ
ทำสวยมาก
ควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่โดยการยืนมีรูปแบบและแนวทางการฝึกดังนี้ที่คุณครูให้นักเรียนทำใช่ไหม ที่นักเรียนที่คุณครูให้นักเรียนทำใช่ไหมโดยการยืนกางแขนแล้วก็อะไรลูก ยกขาขึ้นใช่ไหมคะอันนี้เรียกว่าการฝึกการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ใช่ไหม อ่ะ ต่อไป ต่อไป เป็นการฝึกการเคลื่อนไหวแบบ แบบอะไร แบบเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แบบเคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้นักเรียนยืนตรงถอยหลังออกไปประมาณห้าเก้าถึงสิบเก้า อ่ะยืนตรงลูกถอยหลังไปห้าเก้าถึงสิบเก้า
หนูถอยหลังไม่ได้ครู
ยืน
หนูถอยหลังไม่ได้ค่ะหนูติด
ยกถอยหลังอ่ะ
เอา เอาเท่าที่ได้นะคะ เอาเท่าที่ได้ลูกเอาเท่าที่ได้อ่ะทีนี้ให้นักเรียน ให้นักเรียน ให้นักเรียน กางแขนออก กางแขนออก ให้เรียนกางแขนออกนะคะ
ถอยหลังก็
อ่ะให้นักเรียนยกส้นเท้าขึ้น ให้นักเรียนยกส้นเท้าขึ้น และให้นักเรียนเดินทั้งหมดห้าก้าวเดินตรงมาหาคุณครูเลยค่ะ เดินตรงมา
เดี๋ยวไม่นะ
โดยที่ห้าม ห้ามลงส้นเท้านะ
กระโดดขาเดียวมาเหรอครู
เดินช้าๆ
กระโดดขาเดียวมาเหรอ
อ่ะ และแป้งเดินเอียงมากเลย เดี๋ยวหักคะแนนนะ เอาใหม่กางแขนออก
โอ้ผมครับ
แล้วค่อยๆเดินมาตรงๆ
เฮ้ยแต่ผม
โดยให้ยกส้นเท้าขึ้น เดินห้ามลงส้นเท้าโอเคไหมคะ
อะไร
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะทำพร้อมกันหนึ่งสองคุณครูจะให้คะแนนนะคะหนึ่งสองสามเดิน
แล้ว
กูเห็นตรงไหน
อ่ะเห็นค่ะ
กล้องไม่ดี
อ่า ดวงพี่ดวงเดินให้คุณครูเห็นหน่อย
เสร็จแล้วครับ
อ่ะโอเค อนุญาตนั่งได้
เสร็จแล้วครับ
แล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่า
เห็นแล้วค่ะ
เมื่อสักครู่เป็นการควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอะไรเอ่ย
ขนาดนี้
เออครับ
ขนาด
ขณะ
อุ้ยเนี่ยดี
เดิน
เคลื่อนไหว
มากเลย ตินตินน่ารักมาก
ขณะ
เดินหน้าครับ
เลย
เคลื่อนไหว
ขณะเคลื่อนที่โดยการที่ให้นักเรียนยืนตรงยืดแขนและอะไรเอ่ย และกางแขนออกโดยการเดินยกส้นเท้าใช่ไหม
แรกหัวหมด
คือการ
มัน
ใช่
เคลื่อนที่
เดินไม่ได้
ครับ
ไปข้างหน้า
ครูมันต้องกระโดด
แล้วเมื่อกี้การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมคะ ขอการเคลื่อนที่ไปข้างหลังค่ะ
ใช่ครับ
อ่า ให้ไปยืนณจุดจุดเดิมและเดินถอยหลังมาหาคุณครูค่ะ
โอ้โหอะไร โอเคนะครูนะ
เห็นยังไหม
ดูซิ ดูซิ ดูซิ
ต้องการขากางแขนเหมือนเดิมนะครู
กางแขนด้วยค่ะเหมือนเดิมเลย
เราจะพยายาม
ไปทีนึงแล้ว
อ่า อ่ะ ต่อไป ต่อไปเมื่อสักครู่
เชียร์
แล้วแล้วครับ
เป็นการ อ่ะ โอเค นั่งลงได้ นั่งลงได้
ไม่รู้เรียนยัง
ครับ
แค่ แค่ไม่
เจอหนูเจอที่ทรงตัวแบบใหม่เนี่ยทรงตัวแบบใหม่
อ่ะโอเค ใช่ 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 เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้การบ้านกับนักเรียน
อุดมสมบูรณ์
แต่ให้นักเรียนฟังคุณครูก่อน อ่ะ นักเรียนนั่งลง นั่งที่เรียบร้อย และเตรียมฟัง โอเคนะคะ อ่ะ เมื่อสักครู่เป็นการเคลื่อนไหว เคลื่อนควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอะไรเอ่ย
ขนาดอยู่
ขณะที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าและ
เคลื่อนที่ครับ
ด้านหลังครับ
ข้างหลังใช่ไหมอ่ะการเขาบอกว่าการควบคุมการเคลื่อนไหวในส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งเช่นการเดินเดินก็ได้วิ่งก็ได้กระโดดก็ได้สไลด์ก็ได้หรือ
เออ
การทรงตัวแบบเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็คือเมื่อกี้มีใครนะเอาให้คุณครูตินตินใช่ไหมลูกสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะ อ่า
หนูเล่นเซิร์ฟสเก็ตหนูเล่นเซิร์ฟสเก็ต
อ่าเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมอ่ะไม่ว่าจะวิ่งไปใน
หนูเล่นสเก็ตบอร์ด
วิ่ง วิ่งในทางตรง
เซิร์ฟสเก็ต
วิ่งในทางชันหรือว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงก็ได้นี่เรียกว่าการเคลื่อนไหว โดยการที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าและข้างหลังอ่ะเราเรียนแล้วสองเรื่องแล้วใช่ไหมคะการเคลื่อนที่อยู่กับที่กับสองการเคลื่อนที่อะไร เคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมและ
ข้างหลังครับ
สุดท้าย และสุดท้ายคือและสุดท้ายคืออะไรลูก
ข้างเดิน
การควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอะไร
เดินไปข้างหลังครับ ข้างหลังครับ
แบบอะไร แบบประกอบอุปกรณ์แน่ๆอันนี้
นี่ ก่อน
ตินตินมาฟังครูก่อน อ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนตั้งใจ ตั้งใจ อันนี้คือการเคลื่อนไหวแบบประกอบอุปกรณ์ใช่ไหมการเคลื่อนไหวแบบประกอบอุปกรณ์ก็คือการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายเพียงบางส่วนมีมีโดยมีอะไรเป็นประกอบ
อุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์อย่างเช่นอะไรบ้าง
สเก็ต
อ่ะเซิร์ฟสเก็ตสองฟุตบอล
รองเท้า
เซิร์ฟสเก็ต
สามวอลเลย์บอลใช่ไหม
จักรยาน
รองเท้าสเก็ตครับ
อ่ะรองเท้าสเก็ตก็ใช่แล้วอะไรอีกลูก
มันไม่ใช่รองเท้าสเก็ตมันคือโรลเลอร์เบด
โรลเลอร์เบดคือการ
ใช่ มันมีโรลเลอร์เบดอ่ะ
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียน
โอ้ ยพอที่
การบ้านอันนี้คือ
มอเตอร์อะไรนี่แหละมอมอเทค
อ่า
บอร์ดอะไรนี่แหละมันจะเป็นสองด้านอ่ะ
อ่าสรุปก่อนสรุปก่อนสรุปก่อนฟังครูก่อนวันนี้คุณครูสอนเรื่องอะไรไป
มาไม่ให้เราทรงตัว
ครูสอนเรื่องอะไร
สองเรื่อง
การเคลื่อนที่ใช่ไหม การการเคลื่อนไหวร่างกายใช่ไหม คุณครูสอนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายอะไรลูก
คุณตักไปไหนอ่ะ คุณตัก เออคุณตักไปไหนอ่ะ
คะ อยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมคุณครูอยู่ไหมลูก
ทำปิ๊บอ๋อมาละ
อ่ะโอเคคุณครูขออนุญาตสั่งการบ้านนะคะ
จ้า
นัก อ่ะนักเรียนตั้งใจฟังอันนี้สิบคะแนนคือ
จ้า
คือคะแนนเก็บนะลูกคือคะแนนเก็บนะคะ ได้ยินเสียงคุณครูชัดเจนไหม
ได้
ให้นักเรียนให้นักเรียนส่งคลิปส่งคลิปการเคลื่อนไหวร่างกายทั้งสามแบบให้
เคลื่อนไหวเคลื่อนไหว
เข้าใจเลยแน่นอน
ใช่
วิ่งอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
เคลื่อนอ่ะ การ เขาเรียกว่าอะไรการเคลื่อนไหวร่างกายมีสามแบบแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวอยู่กับที่แบบที่สอง การเคลื่อนไหวไปข้างหน้าและแบบสุดท้ายแบบที่สามคือ
เคลื่อนไหว หลัง เคลื่อนไหวไปข้างหลังคืออะไร
แบบที่สามคือ
แบบมีอุปกรณ์ครับ
แบบที่สามคืออะไรลูก
เคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์ครับ
อ่าถูกต้องเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์ให้นักเรียนอัดคลิปของนักเรียนมาทั้งสามแบบโอเคไหม
ไม่มีอันที่สามอ่ะหัวหนึ่ง
ใครไม่ส่งไม่มีคะแนนนะคะนักเรียนต้องส่งนะเพราะว่าเป็นคะแนนเก็บของนักเรียน อ่ะ
อันที่
เดี๋ยวครูขออนุญาต share screen นักเรียนดูอีกสักประเดี๋ยวหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ต้องทำส่งลูกไม่ส่งไม่ได้นะตั้งกล้องเองแล้วหนูก็ทำ
อ่าอ๋อตอนนี้ฝนตกที่บ้านนักเรียนฝนตกไหมคะ
บ้านหนูไม่ตก
ครับ
อ่า
แล้วบ้านหนูตกก็อย่าดู
นะ
ไม่จะตก
ผมไม่ครับ
อ่าตอนนี้ที่โรงเรียนตอนนี้ที่ฝนที่ที่โรงเรียนฝนตกข้างค่ะฝนตกเนาะ นักเรียนเข้าใจการบ้านที่คุณครูสั่งไหมลูก
เนี่ยเพราะว่าฝนตก
บ้านผมกำลังตกครับฟ้ามืดครึ้ม
นักเรียนเข้าใจการบ้านที่คุณครูสั่งไหมลูก
เข้าใจครับ
ฟ้าร้องละ
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณครูคุณครูจะส่งคุณครูจะส่งหัวข้อการบ้านไปให้ในไลน์อีกทีนึงตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณครู
บ้านหนูก็ตกพรุ่งนี้ว่ะ ครับ
แย่มากเลย นักเรียนได้ยินของครูไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินครับ
อ่าโอเคก่อนที่เราจะจบไลฟ์การสอนขอให้นักเรียนออกกำลังกายอีกรอบหนึ่งวิ่งหนึ่งร้อยกระโดดตบหนึ่งร้อยปฏิบัติค่ะ
ยำมะละกอยำมะละกอ
อ่าเร็วเร็ววิ่งหนึ่งร้อยกระโดดตบหนึ่งร้อยคุณครูขออนุญาตให้คะแนนคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ
วิ่งหนึ่งร้อยกระโดดตบหนึ่งร้อย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบเอ็ด
คุณครูขออนุญาตให้คะแนนคนที่ทำตามคำสั่งนะคะตอนนี้
ทำ เพื่อนทำลูก
คุณแต๊กครับ ครับ
ออกกำลังกายออกกำลังกายด้วยลูก ลูกออกกำลังกายด้วยค่ะ
แต๊กครับ คุณแต๊กครับ
ออสออกกำลังกายด้วยลูก ออกกำลังกายด้วยค่ะ
เออ ผม ผมไม่มี ผมไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถที่ได้
ไม่มีไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถถ่ายถ่ายถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะใครที่ไม่มีอุปกรณ์สามารถถ่ายได้ แจ้งคุณครูแจ้งคุณครูในไลน์และแท็กชื่อคุณครูนะคะ ในไลน์กลุ่ม
เสร็จแล้ว
เลยโอเคไหมเอ่ย โอเคไหมคะ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาสำหรับนักเรียนที่สำหรับนักเรียนที่ไม่มีอุปกรณ์ที่จะถ่ายคลิป
เหนื่อย
เดี๋ยวเปิดเทอมหรือว่าวันไหนที่เราสามารถมาเจอกันได้ คุณครูจะให้นักเรียนออกกำลังกายณตอนนั้นเพื่อทำความเข้าใจว่านักเรียนเข้าใจมากแค่ไหนกับคุณครูโอเคไหมคะ อ่าโอเค ส่วนนักเรียนที่สามารถถ่ายคลิปได้ ลงคลิปและแท็กคุณครูมาคุณครูจะให้คะแนนเป็นคะแนนเก็บของกลางภาคโอเคไหม
ส่งในไลน์กลุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับแท็ก
ส่งไลน์กลุ่มหรือไลน์
แท็กด้วย ส่งในไลน์กลุ่มโรงเรียนเลย โอ้ฝนตกหนักมากเลยตอนนี้
ตอนนี้ไม่หนักนะครับ
ฝนตกไหมคะที่บ้านนักเรียนฝนตกไหม
เออเดี๋ยวบ้านผม
ครูอยู่ในป่า